วันนี้เราก็จะเดินทางไปอำเภอแม่สายนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งกำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมนะครับทุกคน
แล้วเราจะแวะไปกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยไปแม่สาย
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย
หลังจากตอนที่แล้วเราได้เดินทางไปศูนย์ช่วยเหลือแรงงานชาวพม่าและลงพื้นที่ แล้วเข้าที่พัก แล้วเช้าอีกวันเราก็มุ่งหน้ามายังอำเภอแม่สาย ซึ่งสถานที่แรกที่เราไปในอำเภอแม่สายนั้น ก็คือจุดผ่านแดนถาวรแม่สายแห่งที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สะพานแม่สายนะครับ เป็นสะพานแห่งที่หนึ่งนะครับ สะพานนี้จะเป็นสะพานเอาไว้สำหรับข้ามคนที่แบบว่า อ่า ใครที่ต้องการข้ามไปฝั่งพม่า หรือว่าคนไทย อ่า คนพม่าข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็จะมีอีกสะพานหนึ่งจะเป็นสะพานแห่งที่สองจะอยู่อีกที่หนึ่งเอาไว้ข้ามสำหรับขนส่งสินค้าไทยพม่าหรือสินค้าพม่าเข้ามาฝั่งนี้ แต่ว่าสะพานตอนนี้ปิดอยู่ครับ เรายังไม่
อดเข้าไปเลย
ยังไม่สาม อดเข้าไปเลย ยังไม่สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้
ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปชมข้างในนะครับทุกคน ตอนนี้มันจะอยู่ข้างๆสะพานนะครับ ก็จะมีร้าน ก็จะมีร้านขายหยกนะครับ
สวัสดีครับ นี่ข้างๆเราก็คือสะพานแม่สายมองเห็นได้เลย ว่าตลาดดูเป็นระเบียบสะอาดนี่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเนาะ
ใช่ใช่
น่าจะเพราะว่าสะพานปิดด้วยแหละ
แต่ส่วนมากเขาก็เขาก็จะมีแต่พวกหยกอะเนาะ
ใช่ เออหยกเพชรพลอยอย่างเงี้ย นี้เราสามารถเห็นสะพานแม่สาย เหนือสุดแดนสยามแบบใกล้ๆได้เลย
ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ เหนือสุดแดนสยาม เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างนะครับทุกคน อ๋อ สะพานทางไปประเทศพม่าก็มีแค่นี้นะครับทุกคน นี่นะครับ แต่มันปิดนะครับ สั้นเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ และฝั่งนี้คือพม่านะครับ ฝั่งนี้คือไทยนะครับทุกคน
จุดผ่านแดนถาวรแห่งที่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีแม่น้ำรวกเป็นเส้นเขตแดนกั้นระหว่างอำเภอแม่สายกับเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานประเทศพม่า ตรงจุดนี้ก็จะมีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของฝาก ร้านเสื้อผ้า ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย แต่ในช่วงที่พวกเราไป สะพานข้ามแดนยังไม่เปิด ผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของและมาเที่ยวกันก็มีน้อย ทำให้ไม่คึกคักเท่าไหร่นัก
สวัสดีครับ หลังจากที่เราไปตรงที่สะพานนะครับ เราแล้วเราก็เดินทางต่อมาที่โรงงานแกะหอมนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับทุกคน ที่เราเห็นนี้เขากำลังคัดเลือกเมล็ดกาแฟ เดี๋ยวเราจะสอบถามที่ปีสี่นะครับว่าเขาไปเก็บข้อมูลได้อะไรมาบ้างครับพี่
โอเค ก็คือเขาบอกว่าวันหนึ่งอะถ้าเขาทำอ่ากระเทียมใช่ไหม เขาก็จะไม่ทำกาแฟ ถ้าเขาเก็บกาแฟก็จะไม่เก็บกระเทียม แล้วราคาค่าแรงเขาอะกาแฟก็จะอยู่ที่หนึ่งโลอะห้าบาท ส่วนกระเทียมอะเขาจะได้สองบาทห้าสิบสตางค์
อ๋อ
อีกสถานที่หนึ่งที่เราไปก็คือโรงงานแกะหอมที่อำเภอแม่สาย ซึ่งวันที่เราไปนั้นเขาไม่ได้แกะหอมแต่คัดแยกเมล็ดกาแฟ แต่น่าแปลกใจที่แรงงานส่วนใหญ่มาจากมันดาเลย์ประเทศพม่า ส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นครอบครัว ซึ่งคนที่เข้ามาก่อนก็จะบอกกล่าวญาติพี่น้อง ซึ่งทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากกว่าที่อยู่ในประเทศพม่า
โอ้ยจ่ายมันให้ผมเดินดูดิ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงศูนย์จิตอาสาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่ศูนย์จิตอาสานะครับเพราะว่าที่จอดรถเรา
เดินเข้าข้างในนะคะ ไกลเวอร์ค่ะ
ก็ไกลพอสมควรครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อาจารย์กันไป ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าอาเซียเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้หิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อย อ่ะแวะบ้านผมก่อนไหม
โอ้ยบ้านคุณเหรอคะโอ้ยหนูแวะเดี๋ยวหนูแวะค่ะ
หิวมากตอนนี้
บ้านอาจารย์ไม่ใช่หลังนี้นะ บ้านอาจารย์สร้างแคมป์อยู่ข้างใน
<laughs> อยู่กับคนงานก่อสร้างตอนนี้
เป็นคนงานก่อสร้าง
ไม่เป็นหัวหน้าคนในก่อสร้างอีกทีหนึ่ง
<laughs> โอ้ยผมเป็นลูกน้องเขา
อ๋อ
นึกว่าเป็นหัวหน้า
ให้เห็นหน้าตัวเอง
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ กลุ่มจิตอาสาของแม่สายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา จะเข้าไปข้างในนะครับ
ชมรมจิตอาสา อำเภอแม่สาย ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือแรงงานชาวพม่าในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกประเทศ การทำพาสปอร์ต การต่อประกันสังคม ให้เด็กได้รับการศึกษา บัตรบุคคลไร้สถานะทางทะเบียนราษฎร์ บัตรประกันสังคม เป็นต้น อีกทั้งยังดูแลเรื่องปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับกฎหมาย
หลังจากที่เราไปโรงงานหอมเนาะ แล้วก็ไปแล้วก็เราก็เดินทางมาที่ศูนย์จิตอาสาของแม่สายนะครับทุกคน แล้วเราก็ทำการฟังอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาบรรยายให้เราฟังเรียบร้อย เราก็รู้ถึงที่มาของของศูนย์จิตอาสาของแม่สายนะครับทุกคน แล้วหลังจากนี้นะครับ ฝนนี่ก็แบบเริ่มครึ้มมาละ
ตั้งเขามาแล้วนะคะฝนเริ่มตั้งเขามา
อ่าใช่ใช่ นี่นะครับ ทุกคนก็เดินออกมาจากศูนย์จิตอาสานะครับ ทุกคน แล้วก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวของบ้านสมชายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามสมชายนะครับ ว่าแม่สมชายทำอะไรให้กินนะครับ สวัสดีท่านสมชายครับ เจ้าภาพรายใหญ่ วันนี้แม่ทำอะไรให้กินครับสมชาย
จาซันฮิงครับ
อ๋อ จ่าสายฮิง คือแบบแม่ต้องทำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินข้าวนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
เฮ้ย
เราจัดละ
นี่เราถึงแล้วนะครับทุกคน เราถึง เราถึงสถานที่กินข้าวเราแล้วนะครับ
หลังจากที่พวกเราเดินทางไปชมรมจิตอาสามาเหนื่อยๆ เราก็เดินทางกลับมายังบ้านของสมชาย ซึ่งบ้านของสมชายอยู่อำเภอแม่สาย อยู่บริเวณใกล้ๆกับศูนย์จิตอาสา เมื่อแม่ของสมชายรู้ว่าพวกเราจะไปทัศนศึกษา แม่เลยทำจาสังฮิงคาหรือแกงวุ้นเส้นไว้ต้อนรับพวกเรา จาสังฮิงคาร้อนๆ บวกกับข้าวเหนียวไปอีก เป็นอะไรที่เข้ากันอย่างลงตัว ต้องขอบคุณคุณแม่ของสมชายกาหลงที่ทำอาหารให้พวกเรากิน หวังว่า ถ้ามีโอกาสคงได้กลับไปกินอาหารฝีมือของแม่สมชายอีก หลังจากกินข้าวที่บ้านสมชายเสร็จ เราก็กลับที่พัก ระหว่างเวลายังเหลือ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เราจะขึ้นไปชมบรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยเวากันครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีนะครับ ผมกำลังเดินไปวัดดอยเวานะครับ เมื่อเที่ยงเราก็มาเดินตรงนี้นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เดินขึ้นไปที่วัดดอยเวา เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ เราจะ เดินหาวัดดอยเวาพี่ครับ วัดดอยเวาไปทางไหนครับ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ย
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับเราเดินเลยมาแล้วครับทุกคน เราจะถอย เราต้องขึ้นทางนี้นะครับ ป้าครับวัดดอยเวาไปทางไหนครับ ตรงบีกใช่ไหมครับ ตรงปีกนะครับ ไกลมาก ไกลมาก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  ไม่รู้ว่าเพื่อนกลับหรือยังนะ แต่คือแบบ นี่ มืดมาก มาคนเดียวด้วย ข้างบนก็จะมีคนเล่นบอลนะครับ โทรถามเพื่อนแป๊บ กูเดินขึ้นมาแล้วเนี่ย เออ กูอยู่นี่
ไม่ใช่ตรงนั้นมึงไปผิดที่แล้ว
อีเหี้ยกูต้องเดินไปอีกเหรอ
ใช่มึงต้องเดิน ออกมาทางนั้น
ตอนนี้นะครับเราเจอสมชายแล้ว เรากำลัง ลำบากยากเข็ญในการขึ้นดอยนะครับทุกคน ไหวไหมสมชายไหวไหวไหว เราถึงดอยเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่สารถีเรา ดูนะครับ เพื่อนอยู่นี่หมดเลย
นี่นะครับคือวิว บ้านเรือน
เดี๋ยวมืดแล้ว
ใช่ ตอนนี้ เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับผม นี่คือสุดแดน อันนี้คือประเทศไทย ถ้าเกิดเรามองจากฝั่งนู้นนะนั่นคือพม่า แต่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้คือไทยนะครับผม เราก็เดินรอบๆดู สวัสดีครับ
เราเราขึ้นไปในนี้ เราต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน เหมือนเป็นโบสถ์หรืออะไรสักอย่างเหรอ
เป็น
ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่โบสถ์เหมือนเป็นเจดีย์เหรอ
ใช่เป็นเจดีย์ของที่นี่
นี่นะครับทุกคน
วัดพระธาตุดอยเวา ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วัดนี้มีจุดเด่นตรงที่ว่าสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอแม่สาย และท่าขี้เหล็กของทางฝั่งพม่าได้อย่างชัดเจน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินจากวัดดอยเบานะครับทุกคน ขอสตาร์ทนะครับ โอ้โห ต้องเปิดแฟลชนะครับตอนนี้นะครับ เราเราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะทุกคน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 
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินลงจากวัดดอยเบานะครับทุกคน
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้เราจะไปไหนคะตับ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 
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะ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 กลับโรงแรมนะครับ
มึงในเขตวัด
เว้ยมึงเราต้องเดินฝั่งขวานะ
คือแบบมืดมากเลย
เพราะเราจะได้เห็นรถ
ตอนนี้นะคะ
รถต้องหลบเรา
ตอนนี้นะคะทุกคน
ให้สมชายไปพร้อมกับเราดิค่อยๆไป
เรา เราอยู่ที่ไหนคะ
เออสมชาย
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่วัดนะครับทุกคน เราอยู่ที่วัดดอยเวานะครับ
อย่าอย่า
วิวในประเทศพม่านี่คือแบบ
อุ้ยถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองอะสวยมากเพื่อนเรา
สวยมาก
มึงก็บอกเลยใครไม่ขึ้นมานะพลาด
พลาดจ้าพลาด
ใช่ ตอนนี้นะครับ
เราก็
เราลงมาจากวัด
ใช่ค่ะ
อ่าเราลงมาจากวัดดอยเวาเรียบร้อย
เดินด้วยความ แล้วเราก็จะไปเดินตลาดกันต่อนะคะ
ใช่ใช่
ตอนเย็น
เราจะไปหา
นี่ไม่ใช่ค่ะ เราจะเดินหาอะไรกินข้างทางค่ะ
ใช่ใช่ใช่ดูดูดูวิวข้างทางเนาะ
ใช่
สตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ด
วันนี้ใช้เวลาเดิน
หนึ่งหมื่นเก้าค่ะทุกคน กล้ามขาขึ้นเป็นมัดแล้วค่ะตอนนี้
เราเราเห็นของกินละ
โอ้
จะแกแต่ไปสั่งมาชีบ้างเหรอ
ที่กูเปิดกระเป๋าเมื่อกี้เหลือ ဒီပါလေပတ်စံမရှိတဲ့လူကဒီဟာပဲစားရတယ်နော်
ที่กูเปิดกระเป๋า อุ้ยซาวบาท
ตัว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 แม่ลาลาลา
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยแสบ้าเนี่ย
ငါပတ်စံယူလာ
ไปสั่งเหลือเนี่ยแสบ้า
ขอสัมภาษณ์แว่นตาหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
แว่นตานี้ได้ท่านได้แต่ใดมา
อ่าแว่นตานี้ import มาจากประเทศจีน Made in China
ဘယ်လောက်လဲကို
แพงมาก งาแส่งาแส่ ตะไนโตแส่
เหมือนเป็นดารา เหมือนเป็นดารา
ชั่วโมงละสามสิบบาทครับ
ไปไปต่อ เดี๋ยวไม่เสร็จ
ครับตอนนี้เราก็หาของกินกันอยู่ ซึ่งเดินมาเป็นโลก็ยังไม่ได้ของกินเลย
ใช่เรื่อง
เมื่อยมาก
ทริปทริปนี้จะเป็นทริป
แล้วร้านอาหารก็คือแบบยาวมาก เยอะมาก
ช่องชิงช่องช่องช่องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ต้องให้ประเทศไหนแปลเนี่ย
ช่อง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 
เฮ้ยลูกชิ้นเลยไปแล้วนี่
แล้วเขาก็มองนะ
ช่องช่าง
มึงเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
ช่องช่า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 งหาช่างช่างชิง
<laughs>
เราไม่อยากเป็นเพื่อนกันแล้วช่างช่าง
มึงไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สองคนเนี้ย <laughs> มึงให้กูถ่ายใครก็ได้ที่ไม่ใช่สองคนเนี้ย
เป็นอะไร
เอาดิทดสอบดิ
ช่องชิง
<laughs> เนี่ยมันเป็นเงี้ย
มันกูฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับมันแล้วอ่ะ
ช่าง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 我爱你
หลังจากพวกเราหาของกินเรียบร้อย เราก็เข้าที่พักเพื่อพักผ่อนในการเดินทางของวันต่อไป ตอนต่อไปจะเป็นยังไง และสถานที่ที่เราไปนั้นจะมีที่ไหนอีกบ้าง รอติดตามชมตอนต่อไปครับ